มีใบขับขี่บ่
นี่ครับ
ต่อพรบบ่
อยู่พี่ครับ
มีคู่มือรถบ่
อยู่บ้านครับ พอดีผมลืมไว้
เอาใบขับขี่มา200เด้อจ่ายของผล200
ผมมีหมวกกันน็อกด้วยครับ
200
ผมมีหมวกกันน็อกด้วยครับ
200
แต่ผมมีหมวกกันน็อกด้วยครับ
200คือเก่าครับ200จังใดก็200
สรุปอยากให้ผมปลอดภัย หรืออยากได้เงินผมครับ
200ครับคุณครับ
แม่งเอ้ยใส่ก็เสียบ่ใส่ก็เสีย
200ได้ไหมครับไทยยังครับ200ครับ200ครับ200ครับ